ลองนึกถึงภาพพระไปสวดมนต์ที่บ้าน
ครับ
ที่งาน
อืม
และพระไม่ประนมมือเลยอ่ะ
โอ้
คนก็จะรู้สึกตำหนิ ว่าพระวัดนี้ทำไมจึงไม่เคารพทำไมจึงไม่ประนมมือ
อา ครับ
คนอื่นเขาประนมมือหมด
อา
คนนี้ไม่ประนมมือไอ้บาปนะไม่บาปหรอกแต่เพื่อนจะตำหนิ
หลวงพ่อครับมีคำถามจากผู้ชมครับว่าเวลาสวดมนต์จำเป็นต้องพนมมือไหม
ก่อนจะตอบต้องขอขอบคุณท่านผู้ถามนะ
ครับ
รายการทุกรายการเนี่ยจะดำเนินการต่อไปได้ต้องมีผู้ถามมีผู้สนใจ
ครับ
ในสมัยก่อนนู้นวิทยุก็ต้องมีคนส่งจดหมายมามาขอเพลงมาอะไรต่ออะไรนั้นคำถามของทุกๆท่านเนี่ย
ครับ
เป็นสิ่งที่มีค่าต่อทางรายการแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อผู้ฟัง
อืม ครับ
หลวงพ่อเองให้ความเคารพแล้วก็ขอบคุณทุกทุกคำถามแม้ว่าจะไม่มีประโยชน์มากมีประโยชน์กับท่านหนึ่งคนเนี่ยก็ก็ถือว่ามีประโยชน์แล้ว
ครับ
ท่านตอบว่าการสวดมนต์เนี่ยจะพนมมือหรือไม่พนมมือขอตอบอย่างนี้ว่า
ครับ
หนึ่งสวดมนต์ส่วนตัวหรือสวดมนต์ส่วนรวมสวดมนต์ส่วนตัวคือในรถตนเอง
อืม ครับ
ในห้องทำงานตนเองในบ้านตนเอง
อา
อย่างนี้ไม่พนมมือก็ได้ก็นั่งสวด
ครับ
ถือหนังสือหรือไม่ถือหนังสือหรือนอนสวด
ครับ อา
อย่างเงี้ยได้เลยเพราะเป็นการสวดส่วนตัวแต่ถ้าสวดส่วนรวม
ครับ ครับ
สวดในสังคม
ครับ
สวดเป็นหมู่คณะพิธีกรก็ดีท่านผู้ฟังก็ดีลองนึกถึงภาพพระไปสวดมนต์ที่บ้าน
ครับ
ที่งาน
อืม
และพระไม่ประนมมือเลยอ่ะ
โอ้
คนก็จะรู้สึกตำหนิ ว่าพระวัดนี้ทำไมจึงไม่เคารพทำไมจึงไม่ประนมมือ
อา ครับ
ญาติโยมที่ไปสวดด้วยกันที่วัดที่ในที่รวมๆกันน่ะ
ครับ
คนอื่นเขาประนมมือหมด
อา
คนนี้ไม่ประนมมือไอ้บาปนะไม่บาปหรอกแต่เพื่อนจะตำหนิ
ก็จะเป็นประเด็นทางสังคม
เป็นประเด็นทางสังคม
อ๋อ
ให้แยกออกระหว่างส่วนรวม
ครับ
กับส่วนตัว
พี่คนนี้ถามมาต่อเนื่องก็น่าจะต้องตอบได้ในตัวมั้งว่า แล้วนอนสวดมนต์ได้ไหม
นอนสวดมนต์ได้อยู่แล้วแล้วดีนะสำหรับคนที่นอนไม่หลับ
อา
ดีเลยไม่ต้องไปกินยาแก้ง่วง
ครับ
จิตเนี่ยจะมีธรรมชาติคือตกภวังค์ดังนั้นก่อนจะนอนเนี่ย
อา ครับ
ก็ควรให้เนี่ยนอนสวดนี่แหละแต่ออกเสียงสักหน่อยนะ
อืม ครับ
ระหว่างตนเองจากปากถึงหูได้ยินน่ะคือตนเองสวดแล้วได้ยิน
ครับ
แต่อย่าให้ดังมาก
อ๋อ หลวงพ่อเวลาคนสวดมนต์เนี่ย บางคนคือสวดแบบถ้อยคำเนี่ยอาจจะชัดเจนเลยนะ กับอีกคนหนึ่งคืออาจจะสวดด้วยแล้วอาจจะมีความคล่องอ่ะ ก็อาจจะไปแบบเร็วหน่อย แต่อาจจะไม่ค่อยได้ชัดเท่าไหร่เนี่ย จริงๆแล้วคือมีอานิสงส์มีพลังอะไรเหมือนกันไหม
เจตนาสำคัญ
อ๋อ
คือเจตนาสำคัญเช่นว่าผู้สูงอายุ
ครับ
บางท่านก็สะกดกาลัน ไม่คล่อง
ครับ
แต่ก็จิตเจตนาเคารพไม่ดูหมิ่นท่านอาจจะสวดผิดบ้างตรงตัวบ้างไม่ตรงตัวบ้าง
ครับ
ก็ยังถือว่าเจตนาท่านดีอยู่ แต่ถ้าคนหนุ่มคนสาวคนที่มีสายตาดีถ้าเราสวดไม่คล่องด้วยปากเปล่า
อ๋อ อา
ก็เอาหนังสือมาถือหนังสือกลางหนังสือไม่ได้ผิด
ครับ ครับ อืม
พระท่านไม่ได้ตำหนิไม่ได้อะไรไม่ได้ผิดแต่ขอให้สวดให้ตกวรรคตกตอน
ครับ อา
อีกอันหนึ่งที่อยากจะเน้นย้ำก็คือขอให้มีทำนองคือการการสวดมนต์เนี่ยมีทำนองของการสวดมนต์อยู่
โอ้ ครับ
ไม่ใช่ว่าสวดเฉพาะเนื้อสวดเฉพาะเนื้อไม่มีสูงไม่มีต่ำก็ไม่มีความไพเราะ
อืม
ความไพเราะเนี่ยภาษาบาลีเรียกโคสัปปมาณิกา
ครับ
เลื่อมใสในเสียงสรรพสำเนียง
อ๋อ
มีพระอรหันต์องค์หนึ่ง
ครับ
ที่ท่านมีเสียงไพเราะมาก
อืม
เวลาเทศแสดงธรรมเนี่ยมีผู้ฟังเป็นที่ชื่นชอบมาก
อืม
เพราะฉะนั้นการสวดมนต์ถ้าหากเราสวดพร้อมๆกันมีเสียงไพเราะเนี่ยมันก็จะเกิดความเลื่อมใสศรัทธาดื่มด่ำในในบทมนต์นั้น
อ๋อ ที่เราเรียกว่าอินใช่ไหมหลวงพ่อจะอิน
อิน
อ่า
หรือไปฟังในบทของมหายานสวดเวลาเราไปวัดมหายาน
ครับ อืม
วัดพุทธเกาหลีวัดพุทธจีนวัดพุทธญี่ปุ่น
ก็จะรู้สึกว่าแบบมีพลังมาเออ
มีกระหึ่มฟังแล้วแบบห้องบางห้องเนี่ยเป็นเหมือนลักษณะโดม
เออใช่
เสียงสะท้อน
ใช่ นึกว่าเปิด
ฟังแล้ว
เปิดเครื่องเสียง <chuckles>
ฟังแล้วมีพลังมีพลังมากกว่าเปิดเครื่องเสียงอีก
อ๋อ
คือเคยไปครั้งหนึ่งที่ประเทศอินเดียที่กรุงนิวเดลี
ครับ
ของศาสนาบาไฮ
ฮะ
เข้าไปแล้วลองไปสวดบทอิติปิโสดู
ครับ
ซึ่งท่านก็ไม่ได้ห้ามนะ
อา
ปรากฏว่ามีพลังมากกว่าสวดที่วัดอีก
โอ้โฮ
รู้สึกมันเป็นอิติปิโสที่มีพลังแบบก้องกังวาน
อ๋อ เออ ครับ
กระหึ่ม
ฮะ
นั้นเสียงเนี่ยมีผลต่อต่อความรู้สึกของคน
เคลียร์เลยหลวงพ่อ
เจริญพร
ขอบคุณครับ